بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับได้ประสบกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์ นะครับเชื่อมั่นเหลือเกินอัลฮัมดุลิลละห์ครับที่เราคงสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องนะครับในทุกๆรูปแบบในเรื่องนะซีฮัตในเรื่องศาสนานักวิชาการต่างๆในเรื่องของสินค้านะครับสินค้าดีๆเนี่ยครับอย่างกาแฟจันนะเนี่ยพี่น้องสนับสนุนกันเข้ามาแล้วยังนะครับเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์มีเห็ดเห็ดหลินจือมีโสมมีอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้แต่สินค้าอื่นๆนะครับในช่วงของฮาลาลมาร์เก็ตนะครับเราก็พยายามที่จะสรรสร้างในสิ่งที่ดีพี่น้องครับวันในช่วงนี้ตลอดระยะเวลาเป็นสิบกว่าตอนที่ผมจะทำจากที่ผ่านมาและผ่านจากข้างหลังนี้ก็คือเรื่องความเหมือนที่แตกต่างในหลักการอิสลามนะครับดูเหมือนสิ่งสองอย่างนี้จะเหมือนกันแต่แตกต่างโดยสิ้นเชิงสวรรค์กับนรกชัดเจนวันนี้เมื่อวานนี้เรื่องจิฮาดกับก่อการร้ายชัดเจนพี่น้องนะการจิฮาดสวรรค์ไม่ต้องอาบน้ำมาหยัดเลยส่วนการก่อการร้ายนรกชัดเจน ชัดเจนพี่น้องทำลายชีวิตที่ถูกสร้างมาโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อวานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับคือเรื่องของสังคมสงครามวันนี้เรื่องส่วนตัวชะฮีด นะครับชะฮีดการตายชะฮีดกับการฆ่าตัวตายตายชะฮีดคืออะไรครับพี่น้องออกรบ ในสมัยก่อนเนี่ยเราซอฮาบะห์นี่ออกรบยะฮูดีนัสรอกลัวมาก เวลามุสลิมรบเนี่ยยอมตายชะฮีดยอมตายเพื่อที่จะหวังสวรรค์ของของอัลลอฮ์ ท่านยะฟัดบินอบูตอลิบเห็นไหมครับโบยบินอยู่ในสวรรค์แต่ละท่านที่ไปนะครับท่านเซดบินฮาริสก็เหมือนกันไปต่อสู้กับพวกโรมันนะครับตายชะฮีดไม่ต้องอาบน้ำมาหยัด ไม่ต้องอาบน้ำมาหยัดห่อเลยพี่น้องเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะให้เลือดหรือบาดแผลนั้นเป็นพยาน นะครับในการตายเพื่อปกป้องอิสลามปกป้องนะฮะไม่ใช่ไปรุกรานคนอื่นนะครับปกป้องอิสลามไม่ใช่ไปรุกรานเขานี่คือการตายชะฮีดนะครับนี่คือการตายชะฮีดและการฆ่าตัวตายมันต้องฆ่ามันตายเหมือนกันพี่น้อง เยอะแยะเลยตอนนี้โควิด สิบเก้า ตอนนี้ฆ่าตัวตายไร้สาระเลย ฆ่าตัวตายก็คือการทำลายชีวิตก็เหมือนการฆ่าคนอื่น ฆ่าคนอื่นฆ่าตัวตายผลเท่ากันทุกศาสนาสิ่งที่ถูกสร้างอัลลอฮ์สร้างมานะครับให้เกียรติกับชีวิตนี้ใส่รูห์ใส่วิญญาณแล้วเสร็จแล้วมาทำเรามาทำลาย นะครับเหมือนคนทำ เสพยาเสพติดอ่ะเกือบฆ่าตัวตายแล้วคือไปทำลายสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ความสมบูรณ์มาแล้วกินก็ไปทำลายกินเหล้าไปทำลายกินยาบ้าไปทำลาย นั่นแหละครับเป็นบาปใหญ่เป็นบาปใหญ่ทุกศาสนาด้วยไม่ใช่เฉพาะในอิสลาม นะฮะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเลยนะครับอัลลอฮ์จะสอบสวนคนมีอยู่คนหนึ่งนะครับถูกสอบสวนโอ้โหลบบาดแผลเต็มตัวเลยคนพอตายไปปุ๊บอัลลอฮ์บอกว่าเจ้านั้นไม่ได้เข้าสวรรค์นะเพราะอะไรพี่น้องทราบไหมครับเพราะระหว่างที่คนที่กำลังเจ็บต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์สู้กับศัตรูเจ็บในที่สุดหอกมันตั้งอยู่นี้ตัวเองทนไม่ไหวกับความเจ็บบาดแผลก็ทิ่มตัวเองเข้ามาที่หอกแล้วตาย พี่น้องครับนั่นขนาดต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แต่ตายเนื่องจากทนไม่ไหวยังถือว่าไม่ได้ตายชะฮีดเป็นความผิด เป็นความผิดพี่น้องเพราะฉะนั้นการตายชะฮีดก็คือการตายที่ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์แล้วเสียชีวิต นะครับเสียชีวิตแต่การฆ่าตัวตายไม่ว่าโดยเฉพาะที่อ้างตัวเองว่าระเบิดพีชีพ นะครับผูกระเบิดในประเทศต่างๆหรือแม้แต่ในในพื้นที่บ้านเราก็มี นะแล้วระเบิดตูมไอ้เนี่ยเขาเรียกฆ่าตัวตาย จะมาอ้างตายชะฮีดไม่ได้บางทีไปแห่มาหยัดกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วบอกว่าไม่ต้องอาบน้ำมาหยัดอย่างนั้นมันไม่ได้พี่น้อง มันไม่อยู่ในเงื่อนไขเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องกดไลค์กดแชร์นี้ออกไปนะครับให้พี่น้องต่างศาสนิกได้รู้ด้วย นะครับว่าอิสลามนี่มีเงื่อนไขอย่างไรและเราเองก็ต้องรับรู้ไม่ใช่พอเห็นตายแล้วพีชีพโอ้ดีใจพวกนี้ไปฆ่าศัตรูได้ถามว่าศัตรูน่ะใคร คนที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าบางทีมันไม่ใช่ตำรวจทหารอย่างเดียวนะครับเป็นเด็กเป็นชาวบ้านและเป็นมุสลิมหรือไม่มุสลิมไม่สำคัญตรงนั้นสำคัญว่าเขาเป็นสิ่งถูกสร้างของอัลลอฮ์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการฆ่าตัวตายสิ่งนั้นจึงถือว่าเป็นการฆ่าตัวตายและเมื่อฆ่าตัวตายแล้วถือเป็นอะไรครับถือเป็นบาปใหญ่ เห็นไหมฮะดูเหมือนจะเหมือนกันนะครับแต่เป็นความเหมือนที่แตกต่างทุกข้อเลยสวรรค์นรกชัดเจน นะครับก็ฝากเตือนนะอันนี้เตือนความคิดพวกเราคงไม่มีใครจะไปไปออกรบตายชะฮีดหรือไปพีชีพแต่ฝากเตือนความรู้สึกว่าเวลาเราได้รับฟังข่าวแบบนี้นะครับก็อย่าไปสรรเสริญให้รู้ว่านั่นคือความผิดนั่นคือบาปนะครับเราจะได้เข้าใจศาสนาอย่างถ่องแท้นะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์